สี่ช่วงชีวิตบทเรียนแห่งกาลเวลา ชีวิตของมนุษย์เปรียบเสมือนการเดินทางที่มีสี่ช่วงจังหวะสำคัญ ซึ่งแต่ละช่วงล้วนสอนให้เราเรียนรู้การปล่อยวางและปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง หากเราเข้าใจและยอมรับมัน เราจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบสุขได้ในทุกวัย อย่ายึดติดกับตำแหน่งหรืออำนาจ เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงของชั่วคราว เตรียมตัวเข้าสู่ชีวิตหลังเกษียณ หาความสุขจากสิ่งที่รัก ไม่ใช่จากอำนาจหรือตำแหน่งที่เคยมี สร้างมิตรภาพที่แท้จริง ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อจะได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข เมื่ออายุ เจ็ดสิบ ปีสังคมจะค่อยๆลืมคุณ คนที่เคยพบเจอเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่คนในวงการเดียวกัน จะค่อยๆหายไปจากชีวิตคุณทีละคนทีละกลุ่ม บางคนอาจจะจากไปเพราะอายุ บางคนอาจจะยุ่งอยู่กับชีวิตของตัวเอง อย่าพูดว่าฉันเคยเป็นหรือเมื่อก่อนฉันเคยมี เพราะคนรุ่นใหม่จะไม่ได้สนใจอดีตของคุณมากนัก ใช้เวลากับคนที่รักและเห็นคุณค่าของคุณแทนที่จะพยายามยึดติดกับโลกภายนอก ทำสิ่งที่ทำให้หัวใจมีความสุข เช่น เดินเล่น อ่านหนังสือ ปลูกต้นไม้ หรือทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เมื่ออายุ แปดสิบ ครอบครัวจะเริ่มมีระยะห่าง ถึงแม้ว่าคุณจะมีลูกหลานมากมาย แต่พวกเขาก็มีภาระหน้าที่ของตัวเอง ชีวิตของพวกเขาดำเนินไปในแบบที่พวกเขาต้องการ พวกเขารักคุณ แต่ไม่สามารถอยู่กับคุณได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังให้ลูกหลานมาเยี่ยมตลอดเวลา เพราะพวกเขามีชีวิตของตัวเอง ใช้เวลากับคู่ชีวิตให้มากขึ้น หรือถ้าคุณอยู่คนเดียวหาสังคมเล็กๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น เข้าใจและให้อภัยเมื่อพวกเขามาเยี่ยมน้อยลง เพราะทุกคนล้วนมีทางเดินของตัวเอง เมื่อคุณย่างเข้า เก้าสิบ ปี โลกจะเตรียมอำลาคุณ ถึงจุดนี้คนที่เคยรู้จักอาจจะจากไปมากมายหลายคน คุณอาจจะรู้สึกว่าโลกมันเงียบเหงาซะเหลือเกิน แต่ความจริงคือนี่เป็นธรรมชาติของชีวิต มันไม่ใช่เรื่องเศร้าใดๆ แต่หากเป็นวัฏจักรของชีวิตมนุษย์ทุกคนนะคะ สิ่งที่ควรทำในวัยนี้นะ ยอมรับวัฏจักรของชีวิตตัวเองด้วยใจที่สงบ ไม่ต้องกังวลหรือเสียใจใดๆ ใช้เวลาที่เหลือให้มีค่ามากที่สุด อยู่กับปัจจุบัน และทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขค่ะ เตรียมใจให้พร้อมกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่กลัวและก็ไม่เสียใจนะ บทสรุปคือใช้ชีวิตให้เต็มที่ก่อนที่จะสายเกินไป แทนที่จะใช้เวลาคร่ำครวญกับสิ่งที่สูญเสียไป หันมาสนุกกับชีวิตในช่วงทุกวัย ทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุข กินในสิ่งที่อยากกิน ดื่มในสิ่งที่อยากดื่ม เล่นในสิ่งที่อยากเล่น ใช้เวลากับคนที่เรารักให้มากที่สุด เพราะเมื่อถึงวันที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปนะ เราจะได้เดินทางไปด้วยรอยยิ้ม และจากไปอย่างสงบ